ทุกสิ่งของ Google ที่คุณอยากรู้ ทุกอย่างของ Google ที่คุณอยากจะเห็น ซีพร้อมพาคุณไปดูค่ะ Road to Google I O สองพันสิบสี่ กับซี chatpawee รายงานจากซานฟรานซิสโก สดทุกเช้าที่บ้านพระราม สี่ เริ่ม ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ทาง IT Today แล้วพบกันนะจ๊ะ
ขอบคุณนะฮะคุณซี chatpawee นะครับแหมจะรายงานสดมาหาเราจากซานฟรานซิสโกกับ Google I O นะครับแหมต้องรอติดตามกันนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เริ่มต้นครับ แต่ว่ายังมีเรื่องราวดีๆ ที่คุณซีจะนำมาฝากเป็นสกู๊ปพิเศษกับ Google I O กันด้วย แต่ว่าตอนนี้ครับกับ IT Today ครับมาอัปเดตกันหน่อยดีกว่าครับ ว่ามีเรื่องราวอะไรในแวดวง ไอ ที มาฝากกันบ้าง เริ่มกันที่โปรเจกต์นะครับที่หลายๆคนรู้จักกันดีครับกับลูนนั่นเองนะครับกับเครื่องบินหรือว่าบอลลูนที่สามารถลอยอยู่บนฟ้าได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเติมน้ำมันนะฮะหรือว่ามันสามารถผลิตพลังงานให้กับตัวเองได้ลอยบนฟ้าได้นานถึง ห้า ปีครับแต่ว่ามีข่าวครับว่ามีการแจ้งเหตุนะครับจาก บุคคลที่พบเห็นครับเจ้าลูนเนี่ยนะฮะชนเข้ากับเครื่องบินโดยสารครับก็เลยมีเจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายรุดเข้าไปในที่เกิดเหตุครับนี่คือโฉมหน้าของเจ้าลูนนะครับที่ใช้ในการให้บริการในเรื่องของระบบการสื่อสารหรือที่เรียกกันว่า Wi-Fi อัตโนมัตินะครับซึ่งก็จะลอยไปในที่ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารหรือไม่มีสัญญาณหรือว่าอับสัญญาณเนี่ยนะครับเพื่อทำให้การกระจายสัญญาณและการใช้งานอินเทอร์เน็ตสามารถใช้งานได้ครับเจ้าตัวนี้เนี่ยแหละครับที่มีการแจ้งข่าวแต่หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไปตรวจสอบนะครับปรากฏว่าไม่มีเหตุการณ์เครื่องบินตกนะฮะในมหาสมุทรอย่างที่หลายๆคนเข้าใจนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีซากของเจ้าลูนด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับทางหน่วยงานก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของข่าวที่ผ่านมาครับที่เจ้าลูนเนี่ยได้มีโอกาสที่จะไปชนเข้ากับสายไฟฟ้าในกรุงวอชิงตันครับเมื่อช่วงเช้าในช่วงที่ผ่านมานะครับของเดือนก่อนๆนะฮะแล้วก็ทำให้เกิดไฟฟ้าดับประมาณถึง ห้า ชั่วโมงด้วยกันก็ต้องขอติดตามข่าวคราวกันดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการยากครับที่เจ้าลูนเนี่ยนะครับจะบังคับทิศทางตัวเองให้ลอยอยู่กับที่เพราะว่าบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆฮะเหมือนกับที่วัชราวลีมาร้องไว้เมื่อกี้นี้นะครับเอาละครับไปต่อกันที่เรื่องราวที่ทำให้คอเพลงรวมถึงศิลปินและก็ค่ายเพลงทั่วโลกตก ตะลึงครับว่าเอ๊ะจะเกิดเหตุการณ์นี้จริงหรือไม่ถ้าวันหนึ่ง YouTube ประกาศลบค่ายเพลงที่เป็นอินดี้ทั้งหลายเนี่ยนะฮะออกจาก YouTube ครับ เรื่องราวเกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้ครับรองประธานใหญ่ทาง Google อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าก็ได้มีการซื้อ YouTube นะครับและทำให้ปัจจุบันนี้ YouTube ในประเทศไทยเองนะฮะเวลาที่เราจะเปิดเข้าไปดูเนี่ยก็จะมีภาพ เป็นภาพยนตร์โฆษณาขึ้นมาคั่นก่อนเป็นเวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วินาทีและกว่าจะสคริปต์ได้ซึ่งจริงๆแล้วมูลค่าของโฆษณาเหล่านี้ถือว่ามหาศาลนะครับที่ทาง YouTube จะสามารถขายได้และเงินก็จะเข้าที่ Google นั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าล่าสุดนี้ครับได้มีการประกาศออกมาว่าทาง YouTube จะจับเอามิวสิกวิดีโอและก็เพลงต่างๆนะครับอยู่ในรูปแบบของ Music Streaming ครับซึ่งก็จะทำให้สามารถที่จะลิงก์ในการฟังเพลงทุกอย่างนะครับไปที่ ส่วนของตัวเก็บเพลงทั้งหมดของทาง YouTube ครับ และได้มีการให้ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่นะครับของโลกนะฮะมาเซ็นสัญญา เพื่อเป็นการช่วยในเรื่องของการจัดจำหน่ายบทเพลงผ่านทาง YouTube ครับ แต่ขณะเดียวกันครับค่ายเพลงหลาย ๆ ค่ายที่เป็นอินดี้นะฮะแล้วก็แจ้งเกิดจาก YouTube มาหลายต่อหลายค่ายด้วยกัน ปฏิเสธในการเซ็นชื่อหรือว่าเซ็นสัญญากับ YouTube นะครับ ซึ่งต้องรอดูมาตรการต่อไปว่าทาง YouTube จะมีการแบนหรือลบบทเพลงของค่ายอินดี้ทั้งหมดออกไปจาก YouTube ทั่วโลกหรือไม่ โอ้โห อันนี้ก็ต้องดูกันนะฮะ เพราะว่าหลาย ๆ คนก็เวลาฟังเพลงปัจจุบันนี้ นอกจากฟังทางวิทยุนะครับ หรือว่าติดตามรายการเพลงกันแล้ว บางคนก็ติดตามผ่านทาง YouTube สร้างเป็น playlist ของตัวเองขึ้นมา ยามก็มีเหมือนกันนะครับ เราก็กด playlist อ่าเป็นเพลง เช่น เป็นเพลงยิ้มยิ้มเป็นเพลงเศร้าๆ หรือบทเพลงที่เราชื่นชอบ ซึ่งถามว่าถูกลบออกไปแล้วก็ โอ้โห ค่ายเพลงอินดี้ทั้งนอกและก็ในประเทศนี่
Tyler the Creator and Vampire Weekend.
ตกใจกันแน่นอนนะครับอ่ะแล้วก็ไปกันที่เรื่องของข่าวคราวครับที่หลายๆคนกำลังมองหาว่า iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดกับ iPhone หก หรือว่า iPhone หก นั้นนะฮะ จะมีโฉมหน้าเป็นอย่างไร ขณะนี้ครับมีการประกาศรับสมัครพนักงานเพิ่มเติมครับ เพื่อเข้าไปช่วยโรงงานที่รับในการผลิต iPhone หก นั่นเองนะครับ ซึ่งทาง Apple นะครับอย่าง Foxconn นะครับอยู่ในระหว่างการรับคนงานเพิ่มถึงแสนอัตราด้วยกันนะครับ เพื่อเข้ามาช่วยในการผลิต iPhone หก ที่คาดว่าจะนำออกจำหน่ายในเร็ววันนี้นะครับ ซึ่งตัว Foxconn เองเนี่ยก็รับผิดชอบการผลิต iPhone หก ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของออเดอร์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น และนี่คือการประกาศรับพนักงานล่าสุดนะครับ ซึ่งจะรับและก็เริ่มต้นในการผลิตในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็ต้องดูกันว่าจะมีการสมัครเข้าไปเพียงพอกับความต้องการหรือไม่ และทำให้ iPhone หก หรือว่าสินค้าเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนกันนะครับ พูดถึงเรื่องโทรศัพท์มือถือกันแล้วครับ หลังจากที่หลายๆคนรอ iPhone หก กัน แต่ทาง Amazon ครับค่ายการขายสินค้าออนไลน์ยักษ์ใหญ่ของโลกใบนี้ก็ได้มีการเปิดตัว Fire Phone ไปเรียบร้อยแล้วครับ ขณะเดียวกันครับก็ได้มีโอกาสเปิดให้นักพัฒนาแอปพลิเคชัน หรือว่านักลงทุนแอปทั้งหลายได้มีโอกาสเข้าไปลองใช้นะครับหรือว่าพัฒนาแอปด้วยกันผ่านทาง Amazon Fire นั่นเองนะครับ ซึ่ง Amazon พร้อมจ่ายให้นักพัฒนาถึง ห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ หรือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทสำหรับแอปที่ผ่านมาตรฐานสำหรับพัฒนาและลงไปในเครื่อง Amazon Fire Phone นั่นเองนะครับ ซึ่งหากว่าคุณสนใจเป็นนักพัฒนาของเมืองไทยก็สามารถส่งแอปนี้เข้าไปร่วมกันได้นะครับ แล้วก็จากว่าพิจารณาผ่านมาตรฐานแล้วก็งานนี้ครับทาง Amazon เองก็มีเงินอัดฉีดด้วยนะฮะ แต่ว่า รายหนึ่งสามารถส่งแอปเข้าไปได้ไม่เกิน สาม แอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องคอยติดตามเพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของโทรศัพท์มือถือครับ ซึ่งมีการประมวลผลภาพในรูปแบบของ สาม มิตินะฮะที่คุณสามารถที่จะบิดตัวหน้าจอแล้วเห็นภาพคนละมุมครับ ขณะเดียวกันฮะก็สามารถที่จะฉายภาพที่เกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึงกันด้วย อืมไปดูสเปคมาแล้วน่าใช้จริงๆนะฮะ หลายๆคนอยากรู้ก็คลิกกันได้ที่ amazon dot com ครับ ที่หน้าแรกเลยจะมี Fire Phone ขึ้นมานะครับ มากันที่เรื่องราวของ Google I O กันบ้างครับ คุณซีฉัตรประวีพร้อมแล้วครับ ที่จะมาคาดคะเนว่าในปีนี้กับ Google I O จะมีอะไรออกมาให้เราได้เซอร์ไพรส์กันบ้างกับ IT Today วันนี้ครับ
Intro กันน่าดูเลยละค่ะ แต่ต้องบอกว่า Google I O สองพันสิบสี่ ที่ซานฟรานซิสโกครั้งนี้ ทุกคนทั่วโลกเลย บินมาซานฟราน เพื่อที่จะหวังว่า Google จะเปิดตัวอะไรใหม่ๆ แหม ก็บางคนให้ฉายาว่าเขาคือ King of the Internet แล้วล่ะค่ะในยุคนี้ ใครเล่นเน็ตไม่เป็นก็ต้องรู้จักกับ Google ทีนี้วันนี้คุณผู้ชมและซีลองมาเดากันสักนิดนึงไหมคะว่าจะมีอะไรใหม่ออกมาให้เห็นจริงในงานนี้กันบ้างซีเนี่ยลุ้นมากเลยค่ะว่าสิ่งต่อไปนี้คือสิ่งที่จะเปิดตัวในงาน แต่จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ต้องดูตอนต่อไปที่ไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เรามาเดาค่ะ เดาตัวแรกสิขอเริ่มต้นที่ Android เวอร์ชันล่าสุด ที่มีการเดาชื่อเล่นกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตัว L Lemon Pie Lime Pie หรือ Lollipop ซึ่งซีว่าตัว L เนี่ยน่าจะเป็นชื่อลอดช่อง มาจากไหนเหรอคะ ก็เพราะว่าทุกระบบปฏิบัติการของ Android เวอร์ชันหลักๆ จะใช้ชื่อเป็นขนมหวานเกือบทั้งหมด ย้อนกลับไปก็ตัว G เป็น Gingerbread ใช่ไหมล่ะ ตัว L นี่เขาก็เลยเดากันไปต่างๆ นานาค่ะ ถ้าเป็นลอดช่องจริงคงขำดีเหมือนกันนะคะ เราก็คาดกันว่า Android เวอร์ชันนี้จะสนับสนุนการทำงานร่วมกับชิป หกสิบสี่ บิตอย่างสมบูรณ์ เป็นการพัฒนาประสิทธิภาพอุปกรณ์มือถือ หรืออุปกรณ์จิ้มจอของ Android ในตลาดให้เหนือกว่าคู่แข่งเยอะๆแน่ใครแรงกว่าคนนั้นก็แซงนะคะ พร้อมทั้งน่าจะมีการแนะนำสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตรุ่นใหม่แน่นอน เมื่อกลางเดือนก็เพิ่งจะมีข่าวหลุด มีสเปครั่วมาแล้วสำหรับ Nexus แปด แท็บเล็ตจอขนาด แปดจุดเก้า นิ้ว ซึ่งใช้ชิปที่เร็วที่สุดในตอนนี้คือ หกสิบสี่ บิต หน้าจอก็ต้องชัดๆ ความละเอียดสูง ใน ไอ โอ สองพันสิบสี่ เขาจะมีsession ว่าด้วยเรื่องของการแนะนำฟีเจอร์ใหม่ของ Android ด้วย ดังนั้นซีไม่ได้เดามั่วนะจ๊ะ ตามติดด้วยเรื่องของ wearable อย่าง Smart Watch นาฬิกาอัจฉริยะ เอ้ย อัจฉริยะ ซึ่งคาดว่าในงานนี้ต้องเห็นอะไรที่มันเหนือชั้นแน่ๆ โดยเฉพาะการทำงานที่เป็นอิสระจากสมาร์ทโฟน การใช้นาฬิกาข้อมืออัจฉริยะ เพื่อประชุมกับเพื่อนๆเป็น conference หรือแม้แต่คุณจะเรียกแท็กซี่ผ่านนาฬิกาได้ นอกเหนือจากการติดตามกิจกรรมต่างๆ ในแบบที่เอาไว้ใช้ติดตามสุขภาพติดตามกีฬาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวมถึงแน่นอนนะมันก็คงจะต้องเป็นคู่หูในการออกกำลังกายได้ เพราะว่าคนสมัยนี้เข้าใจไปว่าอุปกรณ์สวมใส่ต้องรู้จักผู้ใช้ดียิ่งกว่าคนที่ใช้งานซะอีก ผู้ใช้จะได้มีร่างกายฟิตแข็งแรงมากขึ้น ซึ่งซีคาดว่า เราน่าจะได้เห็นการพัฒนาคุณสมบัติการทำงานใหม่ของ Smart Watch ทั้งในด้านการพูดคุยสื่อสาร ไปจนถึงแอปที่สามารถลงบนนาฬิกาเล็กๆได้ Smart Watch ในตลาดที่ผ่านตาซีมาบ้างแล้วอย่าง แอล จี Watch หรือ Samsung Gear ถ้าอย่างนั้นมาตรฐานเขาก็ค่อนข้างสูงแล้วล่ะค่ะตอนนี้ มาต่อกันที่ Chromecast gadget อีกชิ้นหนึ่งที่ Google ดันเข้าสู่ตลาดสุดฤทธิ์ thumb drive ตัวเล็กๆ ที่เสียบจอธรรมดาให้กลายเป็นจอ Android ได้ ก็ต้องแข่งอะค่ะ เพราะตอนนี้มีมาตรฐานอย่าง Apple ที วี Roku Amazon Fire ที วี ในงาน Google I O คาดว่าเราอาจจะได้เห็นการอัปเกรดบริการ ตลอดจน interface ใหม่ของ Chromecast ที่ทำให้ผู้ใช้น่าจะสนใจอุปกรณ์จิ๋วตัวนี้มากขึ้นค่ะ นอกจากใช้แชร์ภาพคลิปคอนเทนต์จากอุปกรณ์มือถือ Android ยิงไปที่ทีวี จนไปถึงเรื่องของการโหลดหนังฟังเพลงอื่นๆเพียบที่สำคัญราคาของ Chromecast พันกว่าบาทเลยทำให้ถูกใจหลายๆคน ต้นเดือนที่ผ่านมาเพิ่งจะมีคลิปรถยนต์ต้นแบบที่สามารถขับเคลื่อนด้วยตัวเอง โดยผู้ใช้ไม่ต้องทำอะไรเลย ออกมาสร้างความฮือฮาคนทั้งโลกไปแล้วอย่าง Self Driving Car ปีที่แล้วซีก็มีโอกาสได้ไปดูใกล้ๆแล้วล่ะค่ะ แต่รุ่นใหม่ที่จะเห็นในงาน I O นี้จะมาพร้อมกับคอนโซล อุปกรณ์สื่อสารและความบันเทิงภายในรถยนต์ และที่สำคัญไม่มีพวงมาลัยไม่มีคันเร่งและไม่มีเบรก Oh my god เทคโนโลยี Android นี้ออกแบบมาเพื่อต่อกรกับ CarPlay และ Apple มั่นใจว่าเรื่องของซอฟต์แวร์จะออกมาโชว์แน่นอนค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของรถยนต์ไร้คนขับแน่น่าสนใจจริงๆ และคุณรู้ไหมคะว่า Google ได้ซื้อบริษัท Boston Dynamics เมื่อปลายปีที่แล้ว บริษัทนี้ดียังไงหรอ มันเป็นบริษัทในการพัฒนาหุ่นยนต์เคลื่อนที่ สี่ เท้า ให้กับทางกองทัพ โดยมันสามารถวิ่งได้ไวกว่ามนุษย์และเดินทางได้ทุกสภาวะแวดล้อมขึ้นเขาลงห้วยลุยหิมะ แบกสัมภาระ โอ้ยทำได้หมดเลยค่ะ ระบบการทรงตัวเป็นเยี่ยม เรียกว่าล้มยากมากขนาดใช้เท้าถีบด้านข้างของมันแรงๆ กลไกความลาดหุ่นยนต์ยังทรงตัวได้สี่เท้าไม่ล้ม เหมือนสัตว์สี่เท้าจริงๆค่ะ อีแต่ก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่แน่นะว่าในงานนี้ Google I O สองพันสิบสี่ คุณอาจจะได้เห็นหุ่นยนต์ต้นแบบที่พัฒนาร่วมกับ Google ก็เป็นได้ แต่ที่แน่ๆ ในงานปีที่แล้วหลังจากซีลองสวม Google Glass จนทำให้ซีมีเป็นของตัวเองเนี่ยนะคะ ทั้งเรื่องของแฟชั่นไปจนถึงฟังก์ชันการใช้งาน ต้องมีรุ่นใหม่แน่ๆค่ะ รอดูว่า Google Glass รุ่นใหม่จะดีไซน์ถูกอกถูกใจคนที่อยากได้กันหรือเปล่า Glass House อันนี้ไม่รู้ว่าไอเดียประมาณใช้ Glass กับบ้านอัตโนมัติที่สั่งการผ่านแว่นตาได้หรือเปล่า ซีมีตัวอย่างคลิปของการใช้ Google Glass สั่งเปิดประตูโรงรถ และจากนั้นให้มันเปิดล็อกประตูบ้าน ปิดประตูโรงรถ สั่งให้เทอร์โมสแตทเครื่องปรับอุณหภูมิลดอุณหภูมิ ก่อนที่จะให้เลื่อนม่านกันแดด พร้อมสั่งให้เปิดทีวีหรือโปรเจคเตอร์ได้ เรียกว่าแว่นเนี่ยควบคุมบ้านได้ทั้งหลังเหมือนเรามีเวทมนต์เลยค่ะ และอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ Google กำลังประยุกต์ใช้ Glass แบบ all in one เป็นไง ไม่ต้องใช้มือแล้ว และทั้งหมดนี้ถ้าแม่หมอซีทำนายถูกแล้ว จะกลับไปทวงบัลลังก์กับน้องเมย์มีเซนส์นะคะ จะใช้ชื่อว่าซีมีเซนส์บ้าง การคาดเดานี้จะเป็นจริงกี่เปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมได้เห็นในตอนต่อไปแน่ๆ เมื่อซีบุกตะลุยเข้าไปในงาน Google I O โอ้โห ตอนนี้ซี footwork ร้อนละค่ะ พบกันตอนหน้าที่งาน Google I O สองพันสิบสี่ ซานฟรานซิสโกค่ะและในขณะนี้ที่คุณฟังซีอยู่ซีคงกำลังเดิน Google Campus ไม่ต้องอิจฉานะคะ จะเดินมาให้ทั่วทุกตารางนิ้ว และเก็บภาพมาอย่างคุ้มค่า ติดตามได้ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กของซีนะคะ ที่ ceemeagain หรือ youtube dot com slash chatpawee ค่ะ แล้วไปเช็คอินกันนะคะ
ขอบคุณคุณซี chatpawee นะครับรายงานให้เราได้ทราบถึงเรื่องราวของ Google I O นั่นเองนะครับ หลายๆคนแอบแซวเข้ามากันนะฮะที่แฟนเพจว่าเอ๊ะคุณซีไปกับใครยังไง อันนี้ต้องรอถามคุณซีเองก็แล้วกันนะครับ แต่ที่แน่ครับไปถึงซานฟรานซิสโกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเริ่มงานเมื่อไหร่ก็จะส่งภาพข่าวสดๆ กลับมาฝากเราที่บ้านพระรามสี่นั่นเองแหละครับ ช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ ยังมีเรื่องของรางวัลจากบ้านพระรามสี่มาแจกกัน รวมถึงครับปฏิทินประเทศไทยวันนี้มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจและคุณควรจะไปสักครู่เดียวกับบ้านพระรามสี่ครับ